ทีมสโมสรฟรีแลนด์ ยูนิตี้ อุบล แข่งขันฟุตบอลนัดกระชับมิตร กับสโมสรอุบลราชธานี FC ระดับไทยลีก 3 ที่สนามทุ่งบูรพา เพื่อเตรียมทีมสำหรับความพร้อมก่อนการแข่งขันฟุตบอลรายการ อะเมเจอร์ ลีก 2021 ในช่วงต้นปีหน้า บรรยากาศการแข่งขันฟุตบอลนัดกระชับมิตรระหว่างทีมสโมสรฟรีแลนด์ ยูนิตี้ อุบล และสโมสรอุบลราชธานี FC ที่สนามทุ่งบูรพาเป็นไปอย่างคึกคัก มีบรรดากองเชียร์ของแต่ละทีมมาร่วมชมร่วมเชียร์กันจำนวนมาก โดยการพบกันในครั้งนี้ของทั้งสองทีมเป็นการอุ่นเครื่อง เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลรายการ อะเมเจอร์ ลีก 2021 ช่วงต้นปีหน้าในปี 2564 ทางนี้หลังจากการแข่งขันฟุตบอลลีกสมัครเล่นในรายการ Thailand Amateur League ฤดูกาล 2020 ต้องเว้นวรรคการแข่งขัน เนื่องจากมีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย มีแผนจะกลับมาจัดการแข่งขันอีกครั้งในฤดูกาล 2021 ในปี 2564 สำหรับสโมสรฟรีแลนด์ ยูนิตี้ อักษรย่อ CFUT ได้ให้การสนับสนุนเยาวชนด้านกีฬาฟุตบอลมาโดยตลอด และนักกีฬาในทีมมาจากพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี และจังหวัดใกล้เคียง โดยมีดร.บัวบุญนวรัตน์ศรีพนม เป็นประธานสโมสร และมีนายอรรถพลโยธี หรือโค้ชเบียร์เป็นผู้ฝึกซ้อม
สวัสดีครับ ผมตัวแทนจากทีมฟรีแลนด์ยูนิตี้ ก็ขอกำลังใจ ให้พวกผมด้วยนะครับ ใน TA 2021 นี้ครับ
เราจะแข่งช่วงไหนคะ
แข่งช่วงกุมภาเนี่ยครับ
ในการฝึกซ้อมเป็นยังไงบ้างคะพร้อมแค่ไหน
การฝึกซ้อมตอนนี้คือ ของเราก็อยู่ที่ประมาณ 70% ครับ ยังไม่พร้อมเท่าไหร่แต่คือเราจะสู้ไปด้วยกันก่อนที่จะถึงกุมภาหลังจากนี้เราจะฝึกซ้อมอย่างหนักกว่าเดิมครับ
มั่นใจไหมคะ
มั่นใจครับ
เต็มร้อย
เต็มร้อยครับ